สวัสดีครับ นี่คือ insight News BLACKPINK ขึ้นนำอันดับแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ตามมาด้วย New Jeans และ ไอ วี อี สถาบันวิจัยชื่อเสียงองค์กรของเกาหลีวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ของแบรนด์จำนวน สี่สิบห้าล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้น ซึ่งวัดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อวัดดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ โดยใช้ดัชนีการมีส่วนร่วม ดัชนีสื่อ ดัชนีการสื่อสาร และดัชนีชุมชนสำหรับเกิร์ลกรุ๊ป เมื่อเทียบกับ Big Data ของแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปจำนวน ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ ชิ้น ในเดือนธันวาคม ลดลง สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์เป็นตัวชี้วัดที่สร้างขึ้นผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ของแบรนด์ ซึ่งบ่งชี้ว่าพฤติกรรมออนไลน์ของผู้บริโภคมีอิทธิพลต่อการบริโภคแบรนด์อย่างมาก ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปวัดผลจากการประเมินเชิงบวกและเชิงลบของเกิร์ลกรุ๊ป ความสนใจของสื่อ และระดับความสนใจของผู้บริโภค และการสื่อสาร การวิเคราะห์ยังรวมถึงการวิเคราะห์ช่องทางของผู้ตรวจสอบชื่อเสียงของแบรนด์ด้วย ผู้อำนวยการคูชางฮวาน แห่งสถาบันวิจัยชื่อเสียงองค์กรแห่งเกาหลีกล่าวว่า ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ของแบรนด์สำคัญ ชื่อเสียงของแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ BLACKPINK jisoo jennie rosé lisa ได้รับการจัดอันดับสูงสุด เมื่อวิเคราะห์หมวดแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปลดลง สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ Big Data ของแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ป ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ จากเดือนธันวาคม การวิเคราะห์โดยละเอียดแสดงให้เห็นว่าการบริโภคแบรนด์ลดลง สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเกี่ยวกับแบรนด์ลดลง หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การสื่อสารแบรนด์ลดลง สิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และการแพร่กระจายของแบรนด์ลดลง สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เขากล่าวต่อว่าในการวิเคราะห์ลิงก์ของ BLACKPINK ซึ่งบันทึกอันดับที่หนึ่งในด้านชื่อเสียงของแบรนด์เกิร์ลกรุ๊ปในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ jisoo jennie rosé lisa การปรากฏ การบันทึก และอิสรภาพได้คะแนนสูงสุดในการวิเคราะห์คีย์เวิร์ด jennie เดินพรมแดงบิลบอร์ด มีคะแนนสูง อัตราส่วนเชิงบวกสำหรับการวิเคราะห์แบรนด์ BLACKPINK คือ เก้าสิบสามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ การวิเคราะห์โดยละเอียดของข้อมูลขนาดใหญ่ของแบรนด์ BLACKPINK พบว่าการบริโภคแบรนด์ลดลง แปดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปัญหาเกี่ยวกับแบรนด์ลดลง สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ การสื่อสารแบรนด์ลดลง สามสิบเจ็ จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และการแพร่กระจายของแบรนด์ลดลง ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ